ศูนย์ไกล่เกลี่ย ของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศนะครับก็จะมีแต่ละเขตนะครับแล้วก็ เอาเขตแต่ละเขตเนี่ยเป็นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับดังนั้นเนี่ยการรับรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นในส่วนของสาธารณสุขหรืออาจจะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นในนอกเหนือจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็ยังมี มีความสามารถที่จะส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแต่มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในในสายงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับตำรวจหรือเป็นที่เกี่ยวกับปกครองหรือทางศุลกากรก็ตามเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน one stop service ที่เข้ามาแล้วเราก็ส่งต่อเรื่องเนี่ยไปไปได้ง่ายขึ้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของที่รัฐบาลจะให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนด้วยในการที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับคือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะมองให้เห็นถึงช่องทางในการเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้โดยง่ายท่านจะส่งผ่านเรื่องดังกล่าวเนี่ยเรียนเลยครับว่าจะถึงมือผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างง่ายดายครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ผมเชื่อว่าฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วว่าถ้าเห็นป้ายนะครับที่เป็นศูนย์ไก่เกลี่ยของสาธารณสุขนั่นแสดงถึงการเป็นที่พึ่งของของประชาชนที่จับต้องได้อย่างแท้จริงครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้าง สร้างถ่วงการถ่วงดุล นะครับอย่างน้อยที่สุดหนึ่งแพทย์ได้ได้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้กำลังใจแน่นอนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในในกระทรวงเองเนี่ยเล็งเห็นถึง การการเป็นอยู่เล็งเห็นถึงการทำงานของทุกท่านว่าเราจะช่วยเหลือท่านเราก็จะไม่ยืนอยู่ให้ท่านอยู่เดียวดายนะครับตลอดจนเราก็มองถึงอีกมิติหนึ่งก็คือความยุติธรรมของพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกันเรารับฟังแล้วก็กระบวนการในการที่จะบอกว่าเอ๊ะอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขด้วยกันการไกล่เกลี่ยนั้นน่ะมันจะเกิดมาตรฐานหรือเกิดความน่าเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไรก็ต้องเรียนครับว่าเรามีพี่น้องในส่วนของข้าราชการเนี่ยห้าแสนกว่าคนผมมั่นใจเลยครับว่าแต่ละคนไม่มีใครที่จะรู้จักกันทั้งหมดหรอกครับแต่การทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานที่ยึดเอาเรื่องของความยุติธรรมและเหตุและผลและหลักการเป็นหลักนะครับยกตัวอย่างเช่นผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขมีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสิ่งที่เรามีหลักการก็คือหลักการของการรับฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายก่อนและเราก็ประเมินทั้งสองฝ่ายว่าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการอย่างไรหรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นอย่างไร ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเราทำผิดเรากล้ายอมรับครับยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็ดำเนินดำเนินการตามกฎหมายตรงไปตรงมาทุกเรื่องครับ
ขออนุญาตถามความคาดหวังของโครงการนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขมีความคาดหวังกับโครงการนี้มากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนเลยครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเห็นเป็นทางเดียวกันทั้งหมดแล้วล่ะครับว่า สิ่งที่ท่านสมศักดิ์วางกรอบแนวทางการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับ บุคลากรในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขแน่นอนครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับยังไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ตั้งแต่ที่มีงานในกระทรวงสาธารณสุขเกิดขึ้น นี่ถือเป็นครั้งแรก นี่ถือเป็นนิมิตหมายครั้งแรกในการที่เราจะสร้างกลไกสร้างความแข็งแรงให้กับระบบสาธารณสุข สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ก็ต้องเรียนเลยครับว่านี่ก็คือนักบริหารมืออาชีพของท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ก็อยากให้ท่านมั่นใจครับ เมื่อไหร่ที่เห็นป้ายโครงการตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการยินดี เป็นเรื่องของการติชม เป็นเรื่องของข้อเสนอแนะ หรือเป็นปัญหาที่เกิดกับตัวท่าน ในเรื่องการร้องเรียนเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์นี้จะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนครับ และเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดในระดับอำเภอในระดับตำบลและในระดับระดับหมู่บ้าน เราก็จะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้ครับ ขอให้มั่นใจในการทำงานของรัฐบาล ขอให้มั่นใจในการทำงานของพวกเรานะครับ กระทรวงสาธารณสุขโดยการการนำของท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ขออนุญาตยืนประจำ